สวัสดีครับ ผม Nero นะครับ จากจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้วันที่ 11 ตุลา พุทธศักราชที่ 2566 นะครับ ผมกำลังจะเดินทางจากจังหวัดสมุทรปราการด้วยจักรยานด้านหลังผมนี้นะครับ ไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็มาที่ศาลากลางมาไหว้องค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ เพื่อกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอให้ดลบันดาลให้เราเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ แล้วก็ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะครับ ขอให้การเดินทางครั้งนี้ราบรื่นสำเร็จไปได้ด้วยดี แล้วก็ฮาเลลูยาฝนอย่าเพิ่งตกนะครับ โอเคครับ สู้ๆ เฮ้ฝากด้วยนะม้าดำขณะนี้นะครับ 5:22 น.ผมเริ่มออกเดินทางนะครับ ขี่มาได้สักพักแล้วนะครับ จากศาลากลางผ่าน BTS โรงเรียนนายเรือ ฝนได้ตกโปรยปลายมาตลอด ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะนั่งรถไฟฟ้าไปลงที่สถานีคูคตเลยหรือไม่ หรือว่าผมจะขี่ไปอย่างที่กำหนดการเดิมไว้ ที่ฝนก็ไม่ได้ลงหนักมาก แต่เมื่อคืนก็ตกมาตลอด เหมือนกับพระเจ้าจะทดสอบจิตใจเราว่าตกลงคุณจะเอาไงแน่ เดี๋ยวผมจะลองขี่ไปถึงสถานีเอราวัณดู ว่าถ้าฝนตกหนักเนี่ย ผมอาจจะต้องเปลี่ยนแผนขึ้นรถไฟ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เราอาจจะต้องเลื่อนกำหนดไปครับ ซึ่งผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นถ้าไปถึงสถานีช้างเอราวัณแล้วฝนยังคงตกอยู่ เราก็จะเปลี่ยนแผน เพื่อที่จะขึ้นรถไฟที่สถานีคูคตไป ขึ้นรถไฟฟ้า BTS ไปที่สถานีคูคตใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงกว่าครับ เจ้า ขอโอกาสให้ผมได้ขี่จักรยานไป จากจังหวัดสมุทรปราการไปถึงเชียงใหม่ด้วยนะครับ ขอให้สภาพอากาศเป็นใจด้วยนะครับ ฮาเลลูยา ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ตอนนี้ผมตัดสินใจว่า เดินตามแผนเดิมแล้วนะครับคือว่า เราขี่จักรยานไปเลย ถ้ามันตกหนักหรือไงก็หยุด เราไม่ขึ้นรถไฟฟ้าครับ เราสู้ไม่เปลี่ยนแผน โอเคลุย เทพเจ้าท่านพ่อช้าง ช่วยดลบันดาลให้ ฝนฟ้าเป็นใจด้วยนะครับ ไป เรียบร้อยครับตอนนี้ ถึงสถานีรถไฟใต้ดินลาดพร้าวนะครับอาคารจอดและจร แต่ว่า ฝนตก ก็เลยจอดไว้ตรงนี้ก่อน รถก็จอดกันเพียบเลย ตอนนี้ โชคดีคนโชคร้ายแต่ว่ายังมีโชคดีนิดๆโชคร้ายคือว่าฝนตกหนักมากตอนนี้โชคดีก็คือเรามีที่หลบฝนโอเค รอด มอเตอร์ไซค์ก็จอดหลบฝนกันเพียบเลยนะครับ ตอนนี้ฝนตกครับแล้วก็กินแอปเปิลรอไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้วิ่งมา20 กิโลแล้วครับ ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนิดๆมาเรื่อยๆโดยตัดสินใจว่าไม่ขึ้นรถไฟฟ้าก็เหลือ20 นาทีจะถึงสถานีตำรวจดอนเมืองซึ่งเป็น ที่หมายแรก ของวันนี้ แต่ว่าบังเอิญว่าพอมาถึง ช่วงอาคารจอดและจรของรถไฟใต้ดิน บังเอิญฝนตกซะก่อนแต่เรายัง มีโชคดีว่า มีที่หลบฝนที่ค่อนข้างใหญ่โตนะครับ เลยรอดไปได้ โอเค พบกัน เมื่อฝนหยุด
นี่ก็เป็นพวงกุญแจนำโชคของผมนะครับ เป็นรูปนักบินอวกาศที่ ลูกผมชื่นชอบนะครับ ก็พกติดตัวไปด้วย พาไปเที่ยวด้วย เหมือนพาลูกไปเที่ยวในครั้งนี้ด้วยนะครับ
มันมาก โอ้ย ลุยกันเลยพี่น้อง ตกมาเลย สุดยอด ข้อดีของฝนตกตอน ปั่นจักรยานนี่นะครับ มันไม่ร้อน ผมค้นพบแล้ว เย้ มาเลย ถ้ากลัวก็คงไม่มาหรอกครับ ลุยเลยฮาเลลูยา ผมมาแล้ว โอ้โห โคตรมัน ขี่ตอนฝนตก สุดยอดไปเลย โอ้โหพระเจ้า ตอนนี้กำลังขี่ไปที่สน.ดอนเมืองนะครับ จุดพักจุดแรกของเรา ฝนตกมาตั้งแต่ออกสตาร์ทแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ลุย เย้ บ้าไปแล้ว
ครับ เราเริ่มออกสตาร์ทจากศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับ โดยวิ่งด้วยระยะทางประมาณ 42 กิโลถึงสน.ดอนเมืองนะครับ แต่เมื่อไปถึงสน.ดอนเมืองนะครับ ปรากฏว่าร้านกาแฟที่ผมต้องการไปนั่งพักเนี่ย เขาปิดนะครับ วันนี้ทำให้ ผมต้องนั่งอยู่ที่นั่นเฉยๆนะครับ เป็นเวลา 1 ชั่วโมง ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่านั่งหลบฝนแล้วก็รอแห้งไปบางส่วนนะครับ จากนั้นเนี่ยพอครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมก็ได้ปั่นต่อไปยัง ถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรนะครับ โดยใช้ช่องทางลัด มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็ต้องสู้กับสายฝนกันต่อไปนะครับ ความสนุกมันคือเรามีเรื่องราวในระหว่างทางนะครับ สู้ต่อไปนะครับพวกเรานักปั่นทั้งหลาย ครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่เส้นทางถนนเลียบคลองเปรมประชากรกันแล้วนะครับ ผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเราใช้แผนที่คนเดินเนี่ยจากสน.ดอนเมืองไปจุดพักจุดที่2บริเวณถนนเลียบคลองเปรมประชากรเนี่ยนะครับ เราจะเข้าไปที่ซอยปู่ใบนะครับ โดยใช้ แผนที่ลักษณะเป็นคนเดินเพื่อลัดเลาะไป ทางก็จะได้ ไปได้เร็วขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ เส้นทางนี้เขาเรียกว่าเส้นทางเลียบ ถนนเลียบคลองเปรมประชากรนะครับ ซึ่ง เราใช้ แผนที่ Google Map แบบ เป็นรูปคนเดินนะครับเพื่อหลอกล่อมันให้พาเรามาเส้นนี้ซึ่งถ้าหากว่า ไม่ได้ใช้ Google Map เนี่ยก็อาจจะมาไม่ถูกได้ แล้วก็ ตอนนี้เราขี่เลียบคลอง เปรม ด้านนี้เป็นคลองเปรม ตอนนี้เราอยู่ในเขตจังหวัด ปทุมธานีแล้วนะครับ น่าจะเป็นอำเภอบางพูนหรือเปล่าอำเภอเมืองอ๋ออำเภอเมือง นะครับเลียบคลองเปรม ก็ จะขี่ไปเรื่อยๆวันนี้เรา จากที่เช็คระยะเนี่ยพอเราถึงจุดที่2ก็จะเหลือระยะทางของเรานี้อีกประมาณ20กว่ากิโลซึ่ง ไม่น่าจะติดมีปัญหาอะไร ตอนนี้เราขี่มาได้เกินครึ่งทางมาหน่อยนึงแล้วด้วยซ้ำไป พอถึงจุดพักที่2เราจะทานข้าว แล้วก็ แวะพักสัก1ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อ อาจจะดูสถานการณ์อะไรก่อนเพราะว่าเหลือ20โลเนี่ยผมคิดว่าใน1ชั่วโมง ไม่เกิน2ชั่วโมงเนี่ยผมขี่ถึงที่พักแน่นอนแต่ เช่นไรก็ตามอย่าไว้วางใจอากาศในช่วงนี้ เมื่อเช้าฝนตกทั้งวันเลย ฝนตกตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ฝนหยุดแล้ว แดดเปรี้ยงเลย ก็ดีกับไม่ดี เพราะว่าถ้าฝนตกมันไม่ร้อนโหขี่สบายมาก แต่ว่าก็อันตรายนิดหน่อยแต่ถ้าแดดร้อนเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากเลย โอเค กับข้าววันนี้นะครับ พักแล้วนะครับ มาดูกันว่ากับข้าวนี้อะไรนี่คือกับข้าวของแม่นะครับ ให้แม่ช่วยผัดมาให้ หรืออะไร โอ้ยหอย ไป น่าจะอยู่ได้สัก 3-4 วันผมก็โอเคแล้วล่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็น เก็บมา คือว่าเราต้องการอะไรที่มันแตกต่างครับถ้าเรามาซื้อเนี่ยมันก็ได้นะ แต่ว่าเราอะอยากแบบว่า แบกมาเองลองดูดิว่าเราจะใช้เงินน้อยที่สุดในทริปนี้เท่าไหร่ ว่า budget มีอยู่ประมาณ 3,000 ตั้ง budget ไว้แค่ 3,000 พอ เขาใส่อันนี้ไว้ด้วยนะ คุณแม่เขาใส่ แม่เขาใส่ คุณย่าเขาใส่นี่ไว้ด้วยนะเลิฟเขาใส่ ใบมะกรูดให้มันไม่มีกลิ่น โอเค แล้วก็เก็บนี่ครับ ตู้ข้าวผม โคตรเฟี้ยว มา โอเค เราจะขอกินข้าวนะ <sighs> แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
หลังจากที่เรากินข้าวกลางวันเสร็จแล้วนะครับ เราก็นั่งพัก ขาพักแข้งเป็นเวลาเกือบ 1 ชั่วโมงได้นะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมง ผมจะพักอยู่ประมาณนี้ แล้วเราก็ขี่ต่อจากถนนเลียบคลองเปรมประชากรเนี่ย เพื่อยิงตรงไปที่หน่วย บริการประชาชนเอเชีย ของตำรวจทางหลวงเอเชียนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ขี่ผ่านทางอำเภอบางปะอินด้วย แล้วก็แวะกิน ขนม เป็นการผ่อนคลาย แล้วก็แวะดูธรรมชาติด้วย ตรงนี้เนี่ยไม่อยากให้ซีเรียสนะครับ ผมขี่มา10กว่ากิโลแล้วผมก็พักแล้วแหละ เพราะมันมีเวลาเหลือทั้งวันตรงนี้นะครับ ขี่แบบจักรยานเนี่ย ขี่ให้มันสนุกครับผม ไม่ต้องเครียดกัน
เดี๋ยวเราจะต้องข้ามทางรถไฟไปนะ อ๋อ นี่ลอดทางนี้ไป พอเราลอดทางนี้ไป เราจะลอดใต้ทางรถไฟไปครับ อันนี้เป็น ทางอีกทางหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเราวิ่งเข้ามาทางบางปะอินเนี่ย มาทางด้านหลังเชียงรากเนี่ย มันจะต้องกด Google Map เป็นคนเดิน มันจะย่นระยะทางประมาณ 10 กิโล เราต้องกดแล้วก็ ดูตามเป็นช่วงๆไป ถ้าเราไม่รีบก็ไม่เหนียว เนี่ย ลอดใต้ทางนี้ไป นี่ข้างบนคือทางรถไฟ เดี๋ยวเราจะลอดนี่ และเลี้ยวซ้ายนะครับ ข้างหน้าเป็นทุ่งนา แล้วเดี๋ยวจะเป็นทางบังคับ เพื่อ ที่จะ ไปออก ถนนเอเชีย โอเคไหม นี่ครับ เดี๋ยวให้รถไปก่อน มองเห็นถนนเอเชียอยู่ด้านขวามือของผมแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปถนนเอเชีย กัน นี่ฮะ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาสู่ถนนเอเชียเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ รอไปถึงทาง ลอดใต้ถนนเพื่อที่จะข้ามไป อีกฝั่งหนึ่งเพราะว่า หน่วยบริการประชาชนของตำรวจทางหลวงเอเชียเนี่ยอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ แต่ว่าก็มีทางไปอยู่ ไม่ยากไม่ยากนี่เห็นแล้ว
นี่ก็เป็นภาพที่เราจะได้เห็นกัน ทั่วไปนะครับในบริเวณ วิถีชีวิตของชาวบ้านแถบนี้ก็คือจังหวัดอยุธยา ปทุมธานีนะครับ พี่เขาก็จะมาคอย ดักยิงปลาที่ขึ้นจากน้ำเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายหรือว่าเป็นการหาอาหารอย่างหนึ่งนะครับ
ครับถึงแล้วนะครับ หน่วยบริการตำรวจทางหลวงเอเชียนะครับ ผมมาถึงประมาณสัก4 โมง กว่าๆแล้วก็ตอนนี้อาบน้ำซักเสื้อผ้าเรียบร้อยกำลังจะทำอาหารมื้อเย็นมื้อแรกก็เบสิกกันไปก่อนเลยกับมาม่าครับก็ไข่เพราะว่า ถ้าเราหุงข้าวนี่มันอาจจะวุ่นวาย อาจจะเป็นพรุ่งนี้ในการหุงข้าวโอเคนะครับเบสิก
หลังจากที่ผมทานอาหารเย็นเสร็จแล้วนะครับ ฝนก็ได้ตกลงมาอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยฝนตกทั้งวันเลยครับ ก็ขี่กันมาลุยกันมา ทดสอบจิตใจกันมา หวังว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ฝนไม่ตกนะครับ